อันนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะจะให้ต่อนะ ว่า มันใช้งานได้ไหม ทรานซิสเตอร์ทำงานยังไงทำงานในไดโอดทำงานยังไงนะ ก็จะให้ต่อนะครับวันนี้นะซึ่งตอนนี้ก็ กำลังทำกันอยู่นะนี่มอเตอร์ก็ใช้ตัวนี้แหละพัดลมนี่นะ มอเตอร์ใช้พัดลมส่วน R ไดโอดค่าความทาน ก็ไปซื้อกันเองนะแล้วมาเล่น
เอ ออย่าไปตัด มึงจำจากนี่ไป
นะก็จะให้รีเลย์
เพราะมันถอดมาจากตัวอื่น
อันนี้เขากำลังจะจำตามวงจรที่เขาทำ
เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมแก้เขาก่อน
นะวงจรที่เขาทำก็คือตัวนี้
เออเดี๋ยวเราต้องไปแก้เขา
เอออย่าไปตัดอะไรเขาเลยเออ
อย่าไปตัดก็คือจำจากนี่เลยไงพวก
จำเลย
เออ
อันไหน
เข้าขาทรานซิสเตอร์
มันมีกระบอกอะไรไม่ต้องไปบัดกรีหรอกเพียงเราแค่ test ดูว่ามันทำงานไหมใช่ไหม
ครับ
ไหนทรานซิสเตอร์ที่ซื้อมาอยู่ไหนชูให้ดูหน่อยตัวนั้นนะครับ
นั่นนี่ครับ โอเคครับ
ก็จะมาทำงานตัว R LED อยู่ไหน ไดโอด
R LED ไดโอด ตัวไหน
หยิบมาทีละตัว
ไดโอดไดโอด
ไดโอดเมื่อกี้ต่อแล้วฮะ
ขอ
ไดโอดต่อ
ต่อแล้ว
ดูหน่อย
ไปแล้วครับ
ไดโอดต่อไว้ตรงนั้น
ครับ
ไดโอดมีสองตัวนะเว้ย
ตามรูปวงจรเขาทำให้มันดีๆกว่านั้นไม่ได้หรอว่าเอาสายไฟ
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ก็คือ
ครับต่อ
อ๋อ
นะ
ต่อเฉยๆฮะ
ไม่ ต่อเล่นๆต่อ
พวกนี้มานี่ไม่มีความรู้อะไรหรอกครับนะ แล้วแต่มันจะทำก็ยัง
เพราะว่ามีไฟโต้ก็ต้องการ
เขาก็กำลังทำกันตามวงจรที่เขาสร้างขึ้นมานะ
เออเอาที่สบายใจ
ผิดถูกเราไม่ว่ากันนะเราไม่ว่ากันไม่ก็เป็นเรื่องของเราใช่ไหม ใช่ป่ะ อ้าวก็เราบอกแล้วไงไม่ก็คือไม่เราจะได้เห็นไงเราจะได้เข้าใจไง
เราจงใจทำให้ไหม้
ก่อนที่ไปทำกล่อง ECU ผมไม่ใช่ไหม ก็ทำให้เห็นตรงนี้เลยจะได้รู้เรื่องจริงๆนะเพราะฉะนั้น ก็ไปหาอุปกรณ์มาก็มาลองเล่นกันนะตอนนี้เขาก็กำลังต่อ
ไหนทรานซิสเตอร์907
ตรงนี้บัตรกีหน่อยนะน้อง
เขาก็ดูตาสีชมพูดู
นะ บัตรกีเลย ขาทรานซิสเตอร์หัวแรงอยู่ไหนหัวแรงเสียบไว้เลย หัวแรงแล้วตัวแท่นมันอยู่ไหน
เมื่อกี้ใครเอาหัวแรงไปไหนวางไว้อย่างเงี้ย
หัวแรง แล้วก็แท่นนี่หัวแรง นะเสียบปลั๊กไว้เลย จะได้บัตรกีทรานซิสเตอร์นะตัดสายไฟมา3 เส้นแล้วก็ บอกมาเชื่อมบัตรกีไว้โอเคยัง
ครับ
ไอ้นี้ก็ได้โอดให้บัตรกีหน่อยเฮ้ยมันเห็นแล้วทุเรศลูกตาแล้วกันมันทำอะไรมึงวะนะ นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูคลิปคุณอย่าไปต่อว่าเขานะครับนะ เขาก็อยากทำผมไม่ได้เอาเรื่องความสวยงามนะ ไอ้เรื่องความถูกต้อง มันก็มีผิดมีถูกอันนี้ผมให้เขาต่อตามที่เขาจินตนาการของเขา มันไม่ก็เป็นเรื่องของที่มันไม่นะเขาจะได้รู้ไม่งั้นไม่รู้
ไหนทรานซิสเตอร์พี่หยิบทรานซิสเตอร์หรือยัง
นะ อันนี้เป็นหลักการของมันนะครับ
นี่ก็
อ่ะพี่นัดบัตรเลย
ในไดโอดอย่างเงี้ยให้ไฟไหล
เหนือเหมือนที่มันแตกต่าง
ได้ทางเดียวคุณจะต่อเข้า85 86หรือคุณจะกลับข้าง จาก86ไป85เพื่อที่จะให้มัน
สีฟ้า
ไม่เกิดความร้อนสะสมที่
พี่ใหญ่เอาสีแดงเส้นหนึ่ง
รีเลย์เวลามันเกิดไฟ back กลับคืน
มันมีสีแดงไหมใส่ไฟข้างล่าง
นะ ได้ทั้งนั้นนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะ
ได้ป่ะ
แต่ว่าหลักการที่ถูกต้องก็ต้อง
สีชมพูเอาไปแล้วเอาสีแดง
ชี้แนะชี้แจงไปอันนั้นก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ เราจะได้เห็นว่าอ๋อทรานซิสเตอร์ชนิด NPN มันทำงานอย่างนี้นะ ตัวนี้เอาไฟลบไปสั่งมันถึงทำงานนะตัวนี้เอาไฟบวกไปสั่งมันถึงทำงานนะ มันทนกระแสได้เท่านี้จริงไหมนะ หาโหลดตัวใหญ่มาใส่เข้าไปกระชากมันไปนะเอามือไปจับดูซิมันร้อนจริงไหม
อันนี้ต้องขูดก่อนเลย
นะถ้าเกินคุณก็จะได้เห็นภาพไง
ต้องขูดก่อนเลย
นะ
ไม่ต้อง
ถ้าไม่ทำเองไม่รู้เรื่องหรอกก็ยังนะ เพราะนั้นช่างมันก็ต้องมีบาดเจ็บบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเคยยังอะไรที่เราอนุญาตที่จะให้มันไหม้ให้มันระเบิดเราก็ได้เห็นเคยยัง แต่ไม่ใช่ไปทำกล่อง ECU ไหม้อะนะมันเป็นเรื่องคนละเรื่องแล้วเพราะพวกนั้นราคามัน
เมื่อกี้อาจารย์ให้ไปเอาพัดลมมาแล้วใช่ป่ะ
ไอโอนนี่ใช้สายไฟ
แพงนะครับ
ที่
ต่อไหม
แล้วก็
นัดครบแล้วสามเส้นเนี่ย
นี่แหละครับมาเรียนรู้กัน
หนึ่งสอง
ของไดโอดนะ
นะครับอาจารย์ wisit ก็จะ
ของเนี่ยของทรานซิสเตอร์
ไอ้ของนะ
ถ่ายทอดความรู้ประมาณนี้ให้หลักการนะ
สีชมพูไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่เห็น
เราก็จะเห็นภาพ
เมื่อกี้ตัดไปแล้วอ่ะ
พอเห็นภาพแล้วเราเข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้นะ
สีชมพู
มันทำงานอย่างนี้นะพอเราเข้าไปไล่วงจรของจริงทีนี้มันจะเข้าใจง่ายขึ้น นะอันนี้เป็นพื้นเบื้องต้นก่อนนะรีเลย์มีกี่แบบ
จับไหม ผมจับมาให้ไหม
แต่ละแบบทำงานยังไงเนี่ยต้อง
จับป่ะ
มาดูกัน มาเรียนรู้กัน
เนี่ยที่รองตรงนี้
นะเพราะฉะนั้นพี่ๆที่มาตรงนี้ไม่มีใครมีชาวช่างทุกคนนะคืออย่างเขาก็มาเริ่มนับหนึ่งของเขาไป นะ
เอาไฟสะอาด
มาเริ่มนับหนึ่งเขาไปนะ
จบไหม
ก็ไม่ได้ยากครับบางคนบอกว่าผมเรียนแล้วเนี่ยผมจะเป็นไหม ถามดุสิตหน่อยดุสิตเรียนแล้วจะเป็นไหม
ต้องเป็นครับอาจารย์
ต้องเป็นอาชีพเดิมเธออะไร
อาชีพเดิมขาย ปลอกคอแมวครับ
เห็นไหมครับอาชีพดั้งเดิมขายปลอกคอแมวคือยัง อันเนี้ยเขากำลังจะมานั่ง ศึกษานะมันเป็นเรื่องของเบื้องต้นจริงๆนะครับนะใครก็มาเรียนได้ พี่ใหญ่
ครับ
ทำอะไรเมื่อก่อน
อ๋อเกษียณตัวเองแล้วครับ
ผมไม่ได้ถามว่าเกษียณหรือยังเมื่อก่อนทำอะไร
ถ่ายรูปครับ
เห็นไหม เมื่อก่อนตากล้องนะเขาก็กลับมาก็มานั่งเรียนวงจรไฟฟ้าได้คุณบัวฉัตร
เอาไหมเอาที่จับไหม อ๋อเป็นทนายครับผม
เห็นทนายก็เหมือนทนายสงฆ์อ่ะไหม มาเรียนเพื่อที่จะรู้ครับเป็นหลักการแล้วเอาไปใช้กับรถตัวเองก็ได้นะครับ
เอาที่จับป่ะ
นะ ป๋า
เอาละครับ
อาชีพดั้งเดิมทำอะไร
อ๋อเป็น ช่างอาคารครับ
ฮะ
ช่างอาคาร
ช่างอาคารเห็นไหมครับอยู่ในช่างอาคารซ่อมท่อน้ำประปาไฟฟ้า
ของพี่ ทำไมไม่ร้อนวะ
นะในโลก
ไม่ได้เสียบ
ก็มาเรียนรู้ได้ครับนะเพราะฉะนั้น
ไม่จะเอาที่จับ จะได้ เหยียบเกียร์สิ
ผมการันตีนะเรียนรู้แล้วทำงานได้เพราะทั้งหมดทุกคนเนี่ยต่อไปต้องไปจับกล่อง ECU ผมไปติดเครื่องผมแน่นอนครับ
ถ้าอยู่ก็ ไม่หมุนได้
ก็จะเล่าให้ฟังนะเป็น
เอาเลย จับนะ
หลักการเบื้องต้นเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าตัวเองกลัวตัวเองไม่เป็น ก็ดูกลุ่มพี่ๆเขานี่แหละครับนะมาหลากหลายนะ
อันนี้ออกจาก 87
ก็มาทำกันมาเรียนกันนะจะปูพื้นให้นะครับไม่ต้องกลัวครับ
R R ออกจาก87
สำหรับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ครับ
นี่ลงกาว
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรืออยากเรียนมาสายไฟ ก็ติดต่ออาจารย์ wisit boonsom นะครับ เบอร์โทร 0815140369 0815140369 โอเคยังโทรมาได้ตลอดเวลา
ไม่เคยบอกอายใคร
มาโทรมาได้เลย
การเล่นถามออนไลน์ด้วยออก
โอเคครับ
แล้วกี่คนก็ไม่รู้
เออเวียนเห็นอายเลย
ขอบคุณครับ